อันนี้สวย
ต้องครบ
อันนี้กำลังเครียดตัวเลขน่าจะทำหวยใต้ดิน
ไม่ใช่หุ้นเหรอ
ไม่รู้
แล้วก็คนสุดท้าย
นกรุงหัวจุกเงียบแฮกจอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลี
วัน
ซิงเป็ดมาก
วันนี้มีความสุขมากเลย
เรารู้สึกหวั่นไหวกับน้องสาวแล้วแหละ
วันนี้ก็คือรวมตัวแม่ตัวมัมสุดๆนะคะอยากจะถามว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาเดินไปเจอผู้คนต่างๆเนี่ยเคยแบบวิเคราะห์ไหมว่าแบบว่าคนคนนี้เจอหน้าคนนี้เขาทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่พูดก็พูดหนูเป็นคนสังเกตนะ คนอุ๊ยคนนี้แต่งตัวดูดีจังเป็นนักธุรกิจหรือเปล่า พี่มองพี่แม็กเป็นดาราหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เป็นกระเทยหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นการวิเคราะห์แบบแรกที่หนูมองพี่มอคือคนไทยอะไร
วันนี้ก็เลยจะให้มาทายอาชีพของคนแต่ว่าไม่ใช่คนธรรมดาเราจะเป็นแบบอาชีพของหนุ่มหล่อ แบบว่ามีรูปหนุ่มหล่อขึ้นมาให้แล้วก็ทายว่าอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยกติกาก็คือเดี๋ยวเราจะมี list อาชีพแบบ scope ให้กว้างๆว่ามีอาชีพอะไรบ้างก็ให้เอาคำตอบที่เราเห็นนั่นแหละเอามาใส่ว่าคนนี้น่าจะประกอบอาชีพอะไร วิเคราะห์ได้ตามสัญชาตญาณของเราเลยนะคะใครตอบถูกก็ได้รับคะแนนไปประมาณนั้นหนุ่มหล่อที่เราเอามาในวันนี้นะคะเราขออนุญาตทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะเราเอารูปเขามาข้อมูลทุกอย่างเราขอเขาโดยที่แบบว่ามีลายลักษณ์อักษรเรียบร้อยนะคะ ใช่ทุกคนยินยอมนะคะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันก่อนว่าเห็นโจทย์จะวิเคราะห์กันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามีโจทย์ตัวอย่างให้ดูนะคะรูปแรกนะคะรูปนี้คุณคิดว่าประกอบอาชีพอะไร
น่าจะทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในบางอย่างเช่น ไข่เครื่องยนต์
อ๋อเป็น feel แบบเครื่องยนต์ไปเลยประมาณนั้นเนาะคนที่สอง
อันนี้สวย
ต้องครบ
อันนี้กำลังเครียดตัวเลขน่าจะทำหวยใต้ดิน
ไม่ใช่หุ้นเหรอ
ไม่รู้
แล้วก็คนสุดท้าย
เทรนเนอร์ดูแบบบ่อยๆครับ
ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยเราจะให้ตอบงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วยตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้ายชาวนาปลูกข้าวมากมาย
โอ้
มีความเทรนเนอร์แต่ฉันคิดว่าเขาเอามาหลอก
เอามาหลอก
เออไม่ใช่เทรนเนอร์หรอก
จริงมันอาจจะไม่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้คนเราอะมันดูแลสุขภาพดูแลตัวเอง
สุขภาพ
ใช
ต้อง
ได้
ใช่่
ต้อง
น้องเขาหล่อนะน้องเขาหล่อนะ
กาดไม่น่าเป็นละตัดกาดทิ้ง
ฉันว่าตัดเออแต่
เออ
ตัดกาดกาดบอดี้การ์ดอะ
หุ่น
บอดี้การ์ด
ทิ้ง ช่างสักตัดทิ้ง
เออ
เพราะว่าถ้าช่างสักเขาต้องสักค่ะพวกแบบ
ช่างแอร์ตัดทิ้ง
ทนายความ
บาร์เทนเดอร์
อ่า
มีสิทธิ์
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 เออ
ห้ามตอบเหมือนกันปะ
พ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสอง
เออ
ถ้าก็ไม่แน่
ก็มีสิทธิ์ ก็
ต้องมีเวลา
เพราะเดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าหล่อๆสวยๆเยอะ
เป็นไปได้
จริง
เขาน่าจะเป็นคนที่เซ็กจัด
โอ้โห
นิดนึง
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
ฉันว่าเขาชอบทำอะไรแข็งแรงเขาชอบแบบ
เขาอ่ะ แข็งแรงกำยำเนี้ยหรอ
ใช่เขาชอบ outdoor เพราะว่าเขาแบบอาบน้ำหน้าบ้านเลย
เออใช
แต่นี่ไลฟ์สไตล์เขาดูมีความเป็นแบบผู้ชายเซ็กซี่นะ
่ เออหรือว่า
เออนึกออกไหมมีความแบบ
เออ
มีความนุ่มนวลอยู่นะ
น้ำมีความแบบ
อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
หมอ
ก็มีสิทธิ์
ฉันว่าหมอ
นี่พูดจริง
หมอ
อืม
ไปเชฟขนมหวาน
เออ
เชฟเดี๋ยวนี้คือต่อจะให้เขาแบบชอบชิมอะไรหวานๆเขาก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะอ้วนนะ
เออ
เอ
จริง
เออเชฟเดี๋ยวนี้หล่อๆเยอะแยะเด้อ
อ
ดิฉันขอตอบสจวตดูสะโพกสลัดตันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นกูไม่รู้กูจะโฟกัสอะไรดี
เออ
เออ
จริง
ฉันว่าฉันจะฉีกเหมือนกัน
อ่ะไป
อาจจะเป็น Thailand Cute Boy ทำเป็นการ์ดแต่ feel แบบก็การ์ดดูแลผับหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้า
อ่า
การสถาน
งเป็นฟรีแลนซ์
กับสถาน
บันเทิง
อะไรอย่างเงี้ย
บันเทิง
ซึ่งพี่นุ๊กตอบว่าหมอ
สจวต
สจวต
เชฟขนมหวาน
การ์ด
และหนุ่มหล่อคนนี้ประกอบอาชีพ
เทรนเนอร์หรอ
เทรนเนอร์
เราคิดเยอะ
เออเราคิดเยอะเกินนะ
เยอะ
เป็นเทรนเนอร์นะคะคนนี้คือน้องคนนี้นะคะชื่อน้องเปรมนะคะเป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์เนาะรับ train ตามคอนโดหรือยิมทั่วกทม
เออ
นะคะ ถ้าสนใจก็คือสามารถทักไปที่ IG น้องเขาได้
เฮ้ยมีความไอ้นี่อยู่นะเซลล์ขายประกัน
มีความ
เออ
จากลุกอะจากลุก
หรือไม่ก็แบบ
เออ
เจ้าหน้าที่อาวุโสอะไรอย่างเงี้ย
มันมีปะ
นึกออกไหม
พูดได้
ที่เขาจะแบบมีความแบบเนียบเนียบ
เออ
ใช
อะใส่สูทอะ
่
ใช
ไรอย่างเงี้ย
่ แต่งงานแล้วปะแหวนนิ้วนาง
หรอ
เออเออใช่
เออว่ะ
น่าจะทำงานอะไรที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยอ่ะ
ใช่ใช่งั้น
ใช่ใช่ต้องเป็นผู้ใหญ่ต้องมีความน่าเชื่อถืออะจากรูป
เออเขาดูใส่สูทอ่ะ
เอองั้น ดูว่าส่วนสูงเขาไม่น่าจะเป็นสจวตดูจากรูปทรง
ไปดู
เป็น
นะ
ตัวเล็ก
ได้
เออดูเป็นคน
ได้เป็นได้เป็นได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ได้เหรอ
แต่ไหล่เขาดูแบบไม่กว้างมากนะเขาดูแบบเขาดูตัวเล็กอะ
ใช่แล้วก็บาร์เทนเดอร์ไม่น่าใช่กาดไม่น่าใช่
แต่ดูจากรูปที่เขาใช้อ่ะเราต้องวิเคราะห์จากรูปที่เขาแบบมีอย่างนี้ด้วยอ่ะเขาจะต้องเอาไปใช้สมัครงานหรือว่าทำอะไรที่มันดูเนี้ยบๆหน่อยไหม
เออ เออเออใช่ใช่ใช่
อืม
อ่ะมีคำตอบแล้ว
อืม
นี่รู้สึกว่าหรืออาจจะเป็นครูดนตรี
คิดว่าคนเล
อืม
เพราะรู้สึกว่าเนี่ยคือตอนแรกมองแค่ชุดใช่ไหมแต่พอไปมองรอยยิ้มเขาอะรู้สึกว่าเขามีความเป็นแบบ
ย
มีไนซ์เออ
สุนทรี
อ่
เอ
ใช
มี
า
อ
ความเป็น
่
อ่า
คุณครู อะไรเงี้ย
รักเด็ก
อีกอันหนึ่งลองดูคนขายประกัน
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้เป็นแบบว่านี่นะ แต่เป็นผู้คนใหญ่แล้วอะเป็นหัวหน้าขายแล้วอะ
เออ
เออใช่เพราะว่าคนหัวหน้าขายก็จะแบบว่าดูมีภูมิฐานเยอะ
ดูจากภูมิฐานของเขา
ใช้คำว่าภูมิฐานยังไงกันนะ
มีภูมิฐานเยอะ
ดูจากภูมิฐานของเขา
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ฉันจะบอกเซลล์ขายประกัน
เหมือนค่อยๆเลื่อนไปทีละคนทีละคน
เพราะว่าดูแว็บแรกที่เปิดรูปนี้มาความรู้สึกมันบอกไปทางนั้นจากการแต่งตัวแล้วก็รอยยิ้มพิมพ์ใจอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าอะไร
มันดูมีความเป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เซลล์ขายประกัน
เออเท่านั้น
ดิฉันขอตอบว่าทนายความค่ะ
เออ
เพราะว่าอะไรเอ่ย
ผู้ทนายความชอบจับอย่างนี้ปะไม่รู้ ไม่รู้ว่าอันนี้มันดูไม่ออกเลยอะมันดูไม่ออกว่าเป็นอาชีพอะไรแต่คิดว่าน่าจะแบบทางนี้แหละ
พี่ทรายบอกว่าครูดนตรี
ค่ะ
ขายประกัน
ขายประกัน
และ
ทนายความค่ะ
จะบอกว่าข้อนี้มีคนถูก
ไม่แน่ไม่แน่มันมีความจริงได้แล้วก็เกิด
มันมีสิทธิ์อ่ะ
และหนุ่มหล่อคนนี้นะคะประกอบอาชีพ ครูดนตรี ครูดนตรีนะคะ คนนี้นะคะชื่อฟอร์ดนะคะรับข้าราชการครูนะคะอยู่โรงเรียนเวียงแหนะคะเป็นครูสอนวิชาดนตรีม.1 ถึงม.6 นะคะ แล้วก็สอนทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลวงโยธวาทิตแล้วก็แต่งเพลงเล่นดนตรี ร้านผับอะไรอย่างเงี้ยใช่
อุ้ย หนูรู้จักอุ้ย หนูรู้จัก
ช่างสักเหรอ
เอ้ยแต่ว่ามันก็มีความเป็นแบบ
หลอกหรือเปล่า อาจจะหลอก หนูขอตอบก่อนเลยป่ะ
มีความเป็นมีความนี่มี
อันนี้มีหนึ่งนะหนึ่งที่คิดคือบาร์เทนเดอร์
เออใช่
สองแต่ไม่ใช่ละเพราะว่าอาจจะบางที่อาจจะจำกัดด้วยรอยขีดหรือรอยสักอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็สองนี่คิดว่าเป็น messenger คิดว่าน่าจะเป็น messenger เพราะว่าอาชีพเนี้ยมันสามารถทำได้หมดอ่ะหรือไม่จำเป็นที่แบบเราต้องสักหรืออะไรแต่ว่าหนูคิดว่าบางส่วนอื่นอ่ะอันอื่นอ่ะมันจะมีบางอาชีพที่ค่อนข้างที่จะแบบจำกัด strict เรื่องรอยสักนิดนึง พวกทนายพวกอะไรอย่างเงี้ยตัดทิ้งได้เลย
สจวตก็ตัด
นักดนตรีมีสิทธิ์มากนักดนตรี อันนี้ขอต่อเป็น messenger ไปก่อนแล้วก็ช่วยคนอื่นวิเคราะห์
แต่รู้สึกว่าเหมือนหรือกาดสถานบันเทิง
กาดไม่น่าใช่เขาเป็นคนเที่ยวนะดูจากหน้าแล้วน่ะเขาไม่น่าเป็นกาดเพราะเขายังวัยรุ่นอยู่เขาเป็นวัยรุ่นอยู่เขาน่าจะรักการเที่ยว
ดีเจ
ดีเจ
ไม่ดีเจ ดีเจมาตูมอะไรเงี้ย
ดีเจมีสิทธิ์มากเลยอ่ะ
มาก
เปิดแผ่น
ช่างสักไปจบ
เออ
เพราะว่า
อาจจะไม่ต้องคิดเยอะ
เป็นสัก
เขาสักเยอะเขาน่าจะชื่นชอบในการสักจนแบบเอามาทำเป็นอาชีพได้
เออ
ใช่มีสิทธิ์อย่าคิดเยอะเลยเนาะเนาะ
อันเนี้ยเขย่าอ่ะแบรนเดอร์
บาร์เทนเดอร์
รู้สึกเขาดูคล่องมืออ่ะ
พี่ทรายบอกว่า
ดีเจค่ะ
บาร์เทน
แบรนเดอร์
ช่างสัก
แล้วก็ messenger ค่ะ
เออ
มีคนถูก
ขออยากเป็นพี่ชายสาธุ
คนคนนี้นะคะ หนุ่มหล่อคนที่ 3 ของเราประกอบอาชีพเป็น messenger
เจนแรกบอกจริงๆด้วย
messenger ของ Lazada นะคะ ใช่เขาเรียกว่าเป็น messenger ตัวแบบเหมือนเป็นตัว PR ของ Lazada เลย
นักมวย นักมวย
นักมวยหรอมันจะง่ายไหมถ้าเป็นนักมวยอ่ะ
ก็ดูดีข้อแรกอ่ะ
แต่ เออใช่
คนนี้มัน
ไม่คิดเยอะ
เออ
จะเป็นทนายไหมเราต่อยลูกความเนี่ยหรอ
เขาทำโปรไฟล์เป็นภาพโปรไฟล์ที่แบบว่ามาเป็นแบบ
หรืออาจจะเป็น activity หนึ่ง
กิจกรรมของเขา
เฉยๆที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย
อุ้ยแต่อยากไม่อยากอยากต่อนักมวยมากแต่ว่ามันไม่น่า
มันจะตรงเลยหรือเปล่า
เออมันดูง่ายไปอ่ะ
ตอบเลยได้ไหม
ตอบเลยแม่
ไม่อยากคิดเยอะ
เออ
จากรูปร่างเขาอะยังไงก็นักมวย
เนาะ
เออคือรูปร่าง
เซนส์มันบอก
เขาอะเออใช่คือรู้สึกว่าแบบคือหุ่นนักมวยมันไม่ใช่แบบจะต้องบึกมากแต่มันจะมี
ใช่
ใช่มี clean clean
เออมัน lean
ใช่มี clean clean
ใช่แต่หุ่นไปทางนี้จริง ๆ มันเถียงไม่ได้
มวยอะ
หนูรู้แล้วจะตอบอะไรหนูรู้ละ
Okay.
ดิฉันขอตอบว่าพ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ
เออ มีสิทธิ์
คนนี้น่าคุ้น
เหมือนเคยไปซื้อเสื้อร้านเขา
ๆเหมือนเคยใช้ชีวิตร่วมกัน
อ่ะอุ้ย
ไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
พี่นุ้ล่ะคะ
เชฟขนมหวาน
เออ
ฉีก
ฉีกไปเลยเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่าเป็นผู้ชายที่ชอบทำขนมอะไรอย่างนี้ ภายนอกอาจจะดูแบบว่าบึกบึนเข้มแข็งเขาเรียกว่าอะไรแข็งแกร่ง
เออ
ทำขนมมุ้งมิ้ง
แต่หน้าเขาดูมีความแบบอ่อนโยนนะ
เออ
แบบไม่ได้
หน้าดูใจดีนะ
หน้าคงเป็นผัวหนูอะหน้าคงเป็นผัวเราจบ
ฮะ
เราเลย
ฮะ
แปลว่าเราเลย
สตันแมน
ตันแมน
ไม่ มันมีความเป็นกระฉับกระเฉงอะมันต้องการคนกระฉับกระเฉงเพื่อจะวิ่งหรือแบบ
ว่องไวอะว่องไว
อะไรอย่างเงี้ย
นักมวย
สตันแมน
จริงแล้วคุณโถ
เชฟขนมหวาน
โรบา
พ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ
มีคนถูก
นักมวยแล้วก็แน่นอน
มีความเป็นสตันแมนที่ความ
เซ็งมาก
เออนักมวยกับ ร้องไห้
เออมาดูชัดไปอ่ะมาดูชัดไปอ่ะ
ข้อนี้คือ นักมวยค่ะ
มึง
เป็นนักมวยจริงๆมวยค่ะ
มึง
เป็นนักมวยจริง
บอกแล้วตอนนี้เขาว่ายังไงก็นักมวย
คือน้องคนนี้ชื่อน้องบีมนะคะ เป็นนักมวยฉายาแลมโบ้เล็ก เขาบอกว่าน้องคนนี้สถิติชก 80 ชนะ 68 แพ้ 12
อ่ะไม่คิดเยอะกาด
สตันแมน
นักดนตรี
ไม่ก็ช่างสัก
นักร้อง
เออ
มีความเป็นแบบแบด
แบดเออแบดแบด
แต่ท่านี้เขาเหมาะเนาะ
หนึ่งนักร้องนักดนตรี
คืออยากจะวิเคราะห์แต่แบบเขาใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยมันปิดหน้าไป
เออใช่ปะ
อยากสบตาไปที่กาดละกันกาดมันดุ
กาดชอบใส่แว่น
ใช่ชอบทำให้ดุให้ตัวเองดุ
อันนี้ตอบนักร้อง
เออมีสิทธิ์อันนี้เรา
พอรู้สึกว่าทรงเขาต้องเป็นแบบนักร้องแบบเพลงร็อก
เออ
เท่านั้นอะไรอย่างงี้ดูจากผมเอ่ย
พ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสองเหมือนเดิมนี่อีกอันหนึ่งเดียวเผื่อมันฟุกเออ
เออ
อุ้ยกลัวใจว่าเป็นช่างสักมากเลยเนี่ยไม่รู้กับช่างสักไม่ได้หรอ
ตอนแรกในหัวคิดว่าเป็นช่างสักนักดนตรีหรือไม่ก็เป็นสตันแมนมึงดูเหมือนที่แขนเขาเหมือนเห็นแอบเห็นเส้นเลือดแบบมันมีความออกกำลังกายเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบอาจจะเป็น way นั้นหรือเปล่าที่ต้องดูแลหุ่นกันสตันแมนไป
เออ
ก็มีสิทธิ์
พี่ทรายตอบว่า
นักร้องค่ะ
กาดไป
สตันแมน
และพ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ
หนุ่มหล่อคนนี้คือ ช่างสักค่ะ
ตอนแรกรู้สึกว่าแบบอยากเห็นมือเห็นแขนเขาอีกสักหน่อยอ่ะ
ก็คือคนนี้นะคะ ชื่อว่าก๊อฟนะคะ เป็นช่างสักก็คือเปิดร้านสักอยู่ที่เชียงใหม่นี่แหละผลงานเขาก็ไปสักลายต่างๆอะไรเงี้ยเป็นวัยรุ่นสำหรับวัยรุ่นจะชอบไปสักกัน
อุ้ย
อันนี้เหมือนเคยเห็นเลย ขอตอบเลยก่อนเลยได้ปะ บาร์เทนเดอร์ค่ะเคยเห็นน้ำไง อาจจะอยู่กับน้ำอะไรอย่างเงี้ย
นี่รู้สึก
เป็นบาร์เทนเดอร์เราไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรอ่ะ
ถ้าจากทรงเขารอยยิ้มเขา
ดูสูงเนาะ
ดูสูงสจวต
นี่มีความรู้สึกว่าสจวตหรือไม่ก็คุณหมออะไรอย่างเงี้ย
คือ
นึกออกไหม
เออ
มันมีความแบบมีความใจดีมีความอ่อนโยนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่คนนี้ยิ้มแล้วน่ารัก อันนี้วิเคราะห์ก่อนนะว่าเขายิ้มแล้วน่ารักมาก
ชอบใช่ไหม
จริง
ไม่ติดไม่ติดเลย
อีกแล้ว
แต่เขาติด
ใจเย็นใจเย็น
ฉันว่าสจวตฉันฟัน
คุณหมอป่ะ
แล้วก็มี
แต่นี่ขอตอบเหมือนเพื่อนสาวเพราะรู้สึกว่ามีความเป็นสจวต
สจวตสจวตคุณหมอและบาร์เทนเดอร์นะคะมีคนถูก
เลื่อนรูปเลยเลื่อนรูป
หนุ่มหล่อคนนี้ประกอบอาชีพ คุณหมอ
เนี่ยถึงว่าเซ็นอย่างเงี้ย
ก็คือหมอโบ๊ทนะคะ เป็นคุณหมอที่เรียนจบจากแพทยศาสตร์มชเหมือนกันเนาะ
เชียงใหม่
ก็ต้องให้นิดนึงครูจะไปหาหมอมอหนูก็ไม่รู้จักกันเนาะ
วีน
เขาว่าเป็นหมอกระดูกนะคะ ใช่เขาเรียกว่า orthopedic
ขอเคล็ดขอเคล็ด
คอเคล็ดคอเคล็ดพ่อมันสิคอเคล็ดคอเคล็ดคอเคล็ดยังไง
หมูดอก
อุ๊ยแต่ละคนอะ
อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
ว้าว
อุ้ย
แต่ในรอยสักมีความแบบมุ้งมิ้งอยู่นิดนึงแล้วเขาดูดอกไม้ดอกไม้เลย
อยากจะพ่อค้ามือเสื้อผ้ามือสอง
ที่นี่มึงจะมองทุกคน
เอ๊ะถ้าอย่างนี้ก็เป็นทนายได้นะว่าบาป
มึงว่าไงเรื่องผู้ชายอีด
จากห้องจากรอยทรงรอยสักอะ
นี่คิดว่า
มันมีเขาโค้งเหรอ
ดีเจ
คือทรงดูจากทอง
ดูจากทอง
ดูจากทอง
ดีเจมักจะใส่ทอง
เออแบบมีความแบบเน้นเนื้อดีเจแบบดี
ดีดีดี
แต่ทรายก็คือไปร้านเหล้าบ่อยอยู่นะ
ส่วนหนู
เยบียังไง
ช่างแอร์ค่ะ
เออ
ใส่สร้อยด้วยไงเป็น feel เด็กช่างอ่ะ
เออ
เด็กช่างรักจริงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฉันว่าช่างตัดผม
เออ
นุกมาไปช่างตัดผมนะคะ
ดูแล้วเขาน่าจะตัดผมให้ตัวเองด้วย
เออ
พ่อค้าขนมหวานค่ะ
เชฟ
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 หวาน
เชฟขนมหวานเพราะว่าดูจากองค์รวมองค์ประกอบเขาก็ชอบกินอะไรหวานๆข้างหลัง
นี่ไงมีใช่ไหมวิตซี
เออใด
เดี๋ยวมันเป็นเล่น
ก็คือตอบมาแล้วมีทั้งดีเจ
เออ
เชฟขนมหวาน ช่างตัดผมแล้วก็
ช่างแอร์
ช่าง
เออ
มีคน และผู้ชายคนนี้ประกอบอาชีพ
ดีเจใครถูกอ่ะไม่ต้องเล่นแรงมึงอะไรก็ไม่รู้ถูกหลายข้อไป
ชื่อบอยนะเป็นดีเจดีเจเพลย์บอยเป็นแบบ feel แบบ EDM ก็รับงานจ้างตามผับต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้แล้วแต่จริง ๆ คือลุคนี้เขาหล่อมาก
หล่ออันนี้หล่อ
เออแต่รูปแรกคือแบบ เรามองเป็นเด็กช่างไปเลยอ่ะ
มีความได้หลากหลายอาชีพจากรูปแรก
ใช่
ใช่
ว้ายว้ายว้าย
เฮ้ยนักร้อง
ตัวเป็นนักดนตรีมากกว่านักร้องอ่ะ
แต่ว่า
ช่างตัดผมก็มีความแบบทรง
เออกำลังจะพูด
พ่อขามือสองต้องมาแล้วค่ะพ่อขามือสองต้องมาแล้วค่ะ
มีสองอาชีพนี้แหละ
แต่แบบว่าจากลุคการแต่งตัวเขาก็ดูมีความเป็นนักร้องกลางคืนนะเขาชอบใส่เสื้อดำอะไรกันแล้ว
มีความแบบ
เออเนอะ
ว่านักร้องกลางคืนผู้ชายจะแบบไม่ใช่ทรงเนี้ยจะเป็นนักดนตรีอะเหมาะกว่า แต่นักร้องไม่ค่อยเจอทรงนี้ไม่เคยเจอปะ
ดูเหมือนน่าจะเล่นแบบเล่นเบส
ใช่
ใช่
เป็นมือแบบเป็น feel chorus อะ
เออ
ช่างตัดผม
ช่าง ตัดผมค่ะ
อ่ะสองสาวบอกว่าช่างตัดผม
เออ
พ่อค้าเสื้อผ้ามือสองค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเหมาะอะกับเสื้อผ้าแบบ art art อะเสื้อผ้าอะไรวะแบบวินเทจเซอร์เซอร์ Y2K แบบ
เป๊ะเลย
เหมือนลูกตัวเอง
ไข่ใส่เดียวไข่ใส่เดียวอย่างเงี้ย
หนูจะตอบฉีกไปเลย
เออ
หนูอยากให้ทุกคนรู้ว่าทรงเนี่ยเขาก็เป็นอาชีพอื่นได้
อ่ะ
ขอตอบว่า พ่อค้าขายขนมขนมอะไรนะ
เชฟขนมหวาน
เชฟขนมหวาน
มีคนถูก คนนี้ประกอบอาชีพเป็น พ่อค้าเสื้อผ้ามือสอง
แต่อันเนี้ยมันชัดมากเลยแต่ตอบเหมือนกันตอนแรกอะแบบอยากแหวกไง
เอออยากแหวกจริงๆบีตอบพ่อค้ามาหลายข้ออยู่เหมือนกัน
มันลุกมันใช่เลยไง
มาถึงข้อของพ่อค้าแล้วเนาะเออ
พ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสองเหมือนเดิมพ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสอง
เป็นเพื่อนตอนฝึกงานใช่ ตอนนี้เปิดร้านขายเสื้อผ้ามือสองวินเทจอยู่ที่นครปฐมนั่นแหละ เออ
อุ้ยเคยเห็น
อีกแล้วเหรอ
อันนี้เหมือนเคยเห็นเลย อุ้ยเคยเห็น อุ้ย หนูรู้จัก
สจวตค่ะ
เอ้ยหนูพูดว่าถูกแล้วนะ ฉันว่าเขาเป็นคนฉลาดทนายค่ะ ไม่เดี๋ยวชอบเขาเล็บฟ้า เอาไง
บ้างวะ
มึงเขาเล็บฟ้า
เฮ้ย
เขาเล็บฟ้า
เขาเล็บฟ้าจริงเหรอ
เขาเล็บฟ้า
เขาทำเล็บ
เอ้าผู้ชายสมัยนี้การ
ไม่อาชีพอะไรที่เป็นเล็บฟ้าไง
สจวตทำเลยไม่ได้แล้วตัดตัดตัดเลย
หรือ เชฟขนมหวาน
นี่แหละคิดเหมือนกันเลย
เอ้ยมันตามมือตามนี้
เนื้อออกไหม
ตอบบาร์เทนเดอร์ไปแล้วกัน
ตอบสจวตค่ะ
เชฟขนมหวานค่ะ
ทนายค่ะมึงเป็นทนายเถอะ
หนุ่มหล่อคนนี้ประกอบอาชีพ
มีคนถูกไหม
ทนายความ
เอาแหม
ว่าคืนว่าคืนว่าคืน
เป็นมั่งดังนู่นนู่นนี่โห
มึงไปโรงแรมแรง มึงอะไรก็ไม่รู้ถูกหลายข้อไป เขาสเปคกูกูเลยตอบถูก
ไม่แต่เราสู้ไม่ออกนะ
คนนี้นะคะชื่อว่าอินเตอร์นะคะเป็นทนายความเนาะเป็นรุ่นเดียวกันที่เรียนอยู่ที่มชคณะนิติศาสตร์แต่ตอนนี้เขาเป็นทนายความแล้วที่อุตรดิตถ์ใช่
จอกคลิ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 กจอกจอกคลิกกุลีที่เคว เสียงเด่นของเจ้าเงียบไป
เป็นไงบ้างครับพี่
หนูชอบมากเพราะว่ามันแบบมันไม่ยากอะมันมั่วๆซั่วๆได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่อะที่เอามาก็คือแบบเคยคุยหมดแล้วไงคือแบบเคย DM มาหาหนูหมดแล้วไงส่วนใหญ่อะเออก็ คุ้นเคยแต่แค่ไม่รู้อาชีพเขาเพราะเรา unfollow เราไม่ได้ follow เขาอยู่แล้ว
เราชอบกันเนาะสนุกสนุกสนุกแบบมันได้นั่งวิเคราะห์แบบช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความแปลกใหม่ มันก็ทำให้รู้แหละว่าจริงๆไลฟ์สไตล์แต่ละคนมันมีความชอบเป็นของตัวเองเนาะมันไม่ได้แปลว่าแบบอาชีพมันจะลิงก์ไปได้กันขนาดนั้น
ใช่
รู้สึกว่าดีความล่านะเนอะมันแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบบางคนก็เคยแบบเขียนจดหมายให้กัน
เขียนจดหมายเลยเหรอ
แล้วก็เคยคุยกันใน Windows Live
พี่ว่าแก ทองกวาวเหรอ เด็กหายอ่ะ
เอาจริงๆ challenge วันนี้ก็ได้เห็นแบบตัวตนของเพื่อนๆพี่ๆน้อง
เขาว่ามึงเขาว่ามึงเขาว่ามึง
ได้อยากเห็นแก๊งหนุ่มๆของตู้ซ่อนหมี
มานั่งวิเคราะห์ชะนีผู้หญิงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคนที่ดูคลิปนี้เนาะถ้าเกิดเป็นคนที่บ้าผู้ชายควรกด subscribe ด้วย แต่เรารู้ว่าทุกคนที่ดูไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแรงอ่ะแหมเกิดมามีความคันหมดแหละลูก
คอนเทนต์นี้
คนที่ดูรวย
เลยค่ะ
ตอนเด็กนี้สนองนี้ตัวเองเพราะรู้อะไรไปทุกคนนางอาจจะทำ challenge ทายอวัยวะของผู้ชายแต่ว่ามันไม่ใช่ นางก็จะเอาอะไรที่มันคลำใครคลำคา
กินเค้กแบบนี้ จับปากแบบนี้
นี่ก็เป็นนางแบบ
นั่งแบบนี้
นางแบบ
OnlyFans นั่น
มันนี้เป็นนักมายากลเพราะว่า รูปที่เราเห็นตอนเนี้ยเขาสวยแต่ในเงาอ่ะอ้วนมาก เอาตรงๆป้าถ้าไม่ถือมือถืออ่ะแล้วจะเปลี่ยนมือถือเป็นไพ่อ่ะเป็นหมอนด้วย เหมือนมากเลยอ่ะทรงหน้า
จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีที่เคว เสียงเด่นของเจ้าเงียบไป ต้องได้ใครชูไม่รู้ใครต่อเอาไป เสียได้นกกรุงเสียงไทยเสียงยาวเสียงใหญ่สำนวนดีริดัง